ทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันแอป เดี๋ยวดูนะ ดูดิ โอ้แต่งแบบนางงามมากเลย สุดยอดค่ะ TikTok แต่งแบบนางงาม ใส่มงกุฎนี่คือนางงามเลย เราเป็นฟิลเตอร์แบบใช้มือแตะหน้าได้ด้วย แต่ประเด็นคือถ้าจะให้ดีนะ concentrate แค่หน้าผู้หญิง แล้วถ่ายรูปคู่กับผู้ชายได้ เออ คิดได้แบบนี้จะดีมากเลยนะ
ขอลองได้ไหมครับ
ก็คือถ้าเกิดเราถ่ายคู่กับผู้ชายแล้วแบบไม่จับหน้าผู้ชายได้ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย